โจ พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
โจ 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 โจสาวนี่สาวสาวสาวจีสาวตะโบสาวจีแบสาวให้จีสาวให้จีสาวสาวจีสาวจีสาวแบสาวสาวจีแบสาวจีที่สี่ที่แปดที่สองที่สามที่สี่
แล็บ22 บาร์
ส้มตำกุ้งสด
ไปแล้วนะเกลบ๊ายบาย
ไปไหน
ไปนอน
ไปนอนทำไมคอยนอนแล้วเมื่อวานก็นอนวันนี้ยังจะนอนอีก
ที่ทำงานพรุ่งนี้
น้องเกลยังทำงานเลยน้องเดลไม่เห็นต้องนอนเลย
โอ้โห
อ่อนแอว่ะ
ไปก่อนเลยนะถ้าทำงานแล้วไม่นอนอ่ะ
น้องเดลทำงานทุกวันเดลไม่เห็นต้องนอนเลย
นอนบ้างนะ เหมือนมันจะสมฉายาเกินไปแพนด้า ไปเจอกันนะบ๊ายบาย
เจอกันค่ะ
นี่ ชวนพี่หลอดไป เลย
อะไรนะ
ไประงัดร้านหญิงคนเดียวก็ชวนพี่หลอดไปด้วยเลยให้พี่หลอดไปเล่นด้วยเลย
บอมได้ไหม
พี่หลอด พี่หลอดไปเล่นระเบิดไหม
ไปไหม ถ้าพี่มีระเบิดอ่ะพี่จะแปะ คนแรกเลย
แปะหนูเหรอ
ใช่
แล้วแต่คุณหนูไม่เล่นด้วยเราโป้
<laughs>
ไม่เล่นด้วยเราก็จะ
เอาไม่แปะแล้ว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 
ทำร้ายเดียวดังเดียวแล้ว
ไม่แปะแล้ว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 
จะปกป้องน้องเดวแล้วก็แม่น้องเดวโดนอะไรอ่ะกลับทำร้ายน้องเดวเอง
ไม่แปะแล้วไม่แปะแล้ว พูดเล่น ไม่แปะแล้ว จะแปะคนอื่นเลย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรคะ
ชื่อเปอร์ครับ
เปอร์
ใช่
ฮัลโหล
สั่งพัสดุหรือเปล่าครับ
อุ้ยหนูลืม พี่
สั่งตรงไหนเนี่ย
เดี๋ยวหนูออกไปรับแป๊บนึงนะ
ที่ไหนครับที่ไหน
เดี๋ยวออกไปเลยน้ำเงิน
แลน้ำเงินใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอเคครับขอบคุณครับไปครับ
ฮะ
พี่หนูรับพัสดุมาเลยน้ำเงิน เดี๋ยวมา เดี๋ยวมานะ ไหนอ่ะ
ไหนพัสดุ
เออนั่นดีไหนอ่ะ
ไอเออไหนเป็นคนสั่งเนี่ย
หนูเป็นคนสั่งแพมเพิร์สหมดอีกแล้ว
ไอเออไหนเป็นคนส่งเนี่ย
ไหนอะคนส่งอะ พี่พัสดุใช่ไหม
พัสดุมาส่งครับ
โอเคค่ะ
ใช่ครับผม
ไหนมันตรวจรับไม่ได้ โอเคเรียบร้อยค่ะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณมากครับ ครับผมครับ
ไป
ไอ้เหยอมันไปไหนของมันวะ ไอ้เหยอมาแอบสิ
แอบทำไม
ไม่แอบก็โดนระเบิดนะ
เราก็ต้องวิ่งไล่คนอื่นดิ วิ่งไล่คนอื่นเลย
หวัดดีค่ะ เราต้องผูกมิตรไมตรีกับคนไว้เยอะๆ รู้จักเขาไว้เยอะๆนะ
ใช่เหรอ
ใช่ค่ะ
งั้นเดี๋ยวพี่ไปผูกมิตรไมตรีนะ
ไปเลยอยากไปก็ไป ไม่ต้องกลับมานะ ไปเลยไปไหนก็ไปมา
ไม่ไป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  พี่ไม่ค่อยชอบคุยกับคนอื่นแหละ
คืออะไร พลอย
อุ้ยดูดิ เขาถือระเบิดก้อนยังใหญ่อ่ะ แล้วมุดพี่เป็นอ่ะทำไงอ่ะ
ไม่ต้องไปยุ่งโกรธแล้วนะ
ไม่ใช่พี่นะ
โกรธแล้วนะ ไอ้หลอด แม่ง ก็ของคนอื่นนั่นแหละ ก็ของคนอื่นไงก็พี่หลอดเป็นคนทำให้เดววิ่งออกมา แล้วมันวิ่งออกมาเจอคนอื่น พี่หลอดเป็นคนผิด ถ้าพี่หลอดไม่เอาน้องเดวออกมาตรงนั้น คนนั้นก็คงไม่มาหาน้องเดวหรอก ก็คนอื่นให้ไงรู้ป่ะคนอื่นให้แต่พี่หลอดเป็นคนวิ่งให้น้องเดววิ่งออกไปอ่ะแล้วเดวอยู่ตรงนั้นก็จะไม่โดนแต่ว่าน้องเดวโดนเพราะว่าน้องเดววิ่งออกไป พี่หลอดก็เลยผิด ทุกคนพรุ่งนี้วันอะไรอ่ะ พรุ่งนี้วันศุกร์ เอ้ยวันนี้วันศุกร์ใช่ไหม เดี๋ยวว่าเดี๋ยวจะไปแล้วสักตี 2โอเคไหม พี่เหมียวไม่ได้เล่นเหรอ
ว่าไงนะ
พี่เหมียวไม่ได้เล่นเหรอเมื่อกี้
พี่ตายออกมา
พี่หลอดทำน้องเด
ใช่
วอ่ะ
พี่ก็โดนในหลอดทำเหมือนกัน
ไอหลอด
จริงรอมันออกมานะด่าเลยนะไอ้หลอด
ได้
แล้วอีกอย่างมันปล่อยให้รอมันเป็นเรื่องที่ไม่ถูกถูกไหม
ถูก
รอมาบ่นเลย
ไหนอ่ะ
ไอ้หลอดเอาระเบิดมาใส่มือทำไมอะเพื่อน
ไม่ใช่
พี่หลอด
เสียใจว่ะ
มีคนหนึ่งปาดมา
ขนาดเป็นเพื่อนยังทำได้ลงเลย
มันไม่ใช่พี่ก็จริงแต่พี่เป็นคนทำให้น้องเดววิ่งไปหาเขาไง เขาก็เลยมาใส่น้องเดวได้ ถ้าพี่ไม่เอาให้น้องเดวอ่ะเดวคงไม่วิ่งออกไปหรอก
พี่ขอโทษ
เสียใจว่ะเพื่อนทำกันได้ลงว่ะ
และยังเอาระเบิดมาใส่พี่เหมียวอีก
ใช่เหรอเมื่อกี้เหนียวเหรอ
ใช่เพื่อนเสียใจว่ะ
เราสั่งอะไรมากินยังอ่ะรีบสั่ง <laughs> ก็ดีนะเผื่อหิว
คือว่าน้องเดวที่น้องเดวอารมณ์ไม่ดีเพราะไม่ได้กินอะไรใช่ไหม ฮะ ไม่เกี่ยว
พี่แค่นี่ไง พี่แค่เป็นห่วงเฉย
นี่พี่หาว่าน้องเดวขาดนู่นขาดนี่ใช่ไหมไม่ได้กินอะไรก็เลยโมโหหิวใช่ไหม
เลข อะไร
55